สวัสดีค่ะพี่เอ๋แนะนำตัวหน่อยค่ะเป็นใครมาจากไหนคะ
สวัสดีค่ะ ชื่อเอนะคะ เอดารินทิพย์ ก่อนหน้านี้ก็ทำงานบริษัทเอกชน แห่งหนึ่ง เป็นบริษัทที่ค่อนข้างมีรายได้ค่อนข้างดีนะคะ มีสาขาอยู่ทั่วโลก แล้วก็ค่อนข้างเป็นบริษัทมั่นคงเลยค่ะ ในปัจจุบันนี้ก็มาปฏิบัติพระเจ้าเต็มเวลาค่ะ
ไม่ทราบว่าพี่เอ๋พื้นฐานเป็นคนยังไงคะ
พื้นฐานในครอบครัวก็มีการปลูกฝังนะคะ ให้เราธรรมะธรรโมปฏิบัติธรรมตั้งแต่เด็กๆ เข้าวัดเข้าวาทำบุญตักบาตร ก็เลยคิดว่าตัวเองก็เป็นคนดีคนหนึ่งในสังคมค่ะ
อย่างนี้พี่เอ๋มีใครมาเล่าเรื่องพระเจ้าให้ฟังคะได้ยินเรื่องพระเจ้าครั้งแรกเนี่ยตอนไหนคะ
ได้ยินเรื่องราวพระเจ้าครั้งแรกก็ตอนเข้ามหาลัยนะคะ ก็มีรุ่นพี่มาเล่าให้ฟัง แต่ตอนนั้นก็ไม่ได้สนใจมาก แต่ก็ไม่ได้ปิดกั้นค่ะ
ไม่ได้ปิดกั้นคือตอนนั้นเชื่อไหมคะ
ยังไม่ได้เชื่อ 100% เชื่อแค่รู้จักนิดหน่อยว่าพระเจ้าเป็นความรักนะ พระเจ้าเป็น ผ่านพี่น้องคริสเตียนเนี่ยที่ดูแลเรา เราก็รู้สึกว่าสัมผัสความรักของพระเจ้าได้ ก็ประมาณนั้นค่ะ ไม่ได้รู้จักพระเจ้าแบบ ตรงๆนะคะ
แล้ว ทีนี้มามีเหตุการณ์อะไรที่กลับมารู้จักพระเจ้าหรือว่ามาเชื่อพระเจ้าคะ
ตอนนั้นก็สมัยเรียนอยู่ก็คือทำงานใช่ไหมคะทำงานไปด้วยเรียนไปด้วย ในการทำงานไปด้วยเรียนไปด้วยเนี่ยก็คือก็มีรายได้ที่ค่อนข้างดี แล้วก็สามารถที่จะดูแลครอบครัวได้ แล้วก็งานนี้เนี่ยก็ทำให้เรารู้สึกมีอนาคตที่สดใสลองเปิดเป็นบริษัทดู ตอนแรกๆก็ค่อนข้าง work คิดว่าน่าจะไปได้ แต่สุดท้ายก็ไม่รอดก็ต้องปิดบริษัทไปค่ะ
ทีนี้พอปิดบริษัทแล้วแล้วยังไงต่อคะ
หลังจากที่ปิดบริษัทไปแล้วก็ไปทำงานอีกที่หนึ่งก็รู้สึกว่าบริษัทนี้ก็น่าจะเป็นที่ที่ทำให้เราสามารถมีสร้างรายได้แล้วก็สร้างฐานะขึ้นมาได้ เพราะว่าคนอื่นทำได้ ก็คิดว่าตัวเองน่าจะทำได้ ก็เลยตั้งใจทำแบบเอาจริงเอาจัง แต่สุดท้ายแล้วก็ไม่ได้เป็นไปอย่างที่เราคิด ก็ค่อนข้างยากพอสมควร ก็เลยตัดสินใจไม่ทำงานที่นี่ต่อ แต่ว่าไปทำงานอีกที่หนึ่งค่ะ ไปทำงานอีกที่หนึ่ง ก็เป็นที่ที่รู้ว่าเลยว่าพระเจ้าจัดเตรียมไว้ เพราะว่ามีคริสเตียน2คนที่เป็นชาวต่างประเทศเนี่ยเขาทำงานเป็นเพื่อนร่วมงานอยู่ด้วยกัน แล้วก็รู้สึกว่า เอ๊ะ ทำไมชีวิตของเขาเนี่ยดีจังเลย เขาเป็นคนที่ง่ายๆ สบายๆ ใช้ชีวิตแบบเรียบง่ายมีสันติสุข แล้วก็อ่อนโยนมาก เขาก็หนุนใจให้ข้าพเจ้าเนี่ย กลับไปหาพระเจ้า เขาก็พาไปคริสตจักร ก็เลยตัดสินใจกลับมาหาพระเจ้าแบบจริงจัง นะคะ เพราะว่าอยากรู้จักกับพระเจ้าจริงๆนะคะ แล้วก็อยากจะมีประสบการณ์เหมือนกับที่เพื่อนๆของเรามีจริงๆค่ะ
แล้วมีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้างคะหลังจากที่เราแบบได้กลับมาหาพระเจ้าจริงๆ
ก่อนหน้านี้ที่เคยทำงานหนึ่งใช่ไหมคะแล้วก็รู้สึกว่าตัวเองมีรายได้แล้วก็เปิดบริษัทแต่สุดท้ายเราก็ไม่ได้เป็นอย่างที่เราคิดตอนนั้นรู้สึกว่าตัวเองเป็นคนที่มีความมั่นใจในตัวเองสูงในเรื่องของอาชีพการงานแต่พอหลังจากนั้นก็ไม่ได้เป็นไปอย่างที่เราคิดทำให้ความมั่นใจน้อยลงใช่ไหมคะแล้วก็ การเมื่อก่อนเนี่ยก็คือรู้สึกว่าเป็นคนที่ วางแผนในชีวิตคิดซับซ้อน นะคะแล้วก็ไม่เรียบง่ายแต่พอหลังจากมาเชื่อพระเจ้าก็รู้สึกว่าชีวิตเปลี่ยนไปแล้วก็เรียบง่ายมากขึ้นมีความสุขมากขึ้นไม่ต้องไปแบกอะไรเยอะแยะมากมายเหมือนเมื่อก่อนแต่ว่าเราก็อยู่ได้เราไม่ต้องใช้กำลังตัวเองเหมือนเมื่อก่อนแต่ตอนนี้มีอะไรเราก็พูดคุยกับพระเจ้าบอกกับพระเจ้าทุกๆเรื่องมันก็สามารถผ่านไปได้แล้วก็มีชีวิตที่มีความสุขแล้วก็ชื่นชมยินดีแล้วอีกอย่างหนึ่งที่เห็นการเปลี่ยนแปลงในชีวิตของเอได้อย่างชัดเจนก็คือเรื่องของคำพูด บางครั้งเมื่อก่อนเนี่ยอาจจะมีการใช้คำพูดโกหกนะคะแต่ว่าหลังจากที่เชื่อพระเจ้าแล้วก็รู้สึกว่าเราทำสิ่งนั้นไม่ได้อีกต่อไปเพราะว่าเรามีชีวิตของพระเจ้า ที่เป็นชีวิตที่ไม่สามารถทำให้เราทำบาปได้อะเราก็ไม่กลับไปเป็นแบบนั้นอีกแล้วนี่คือสิ่งที่เปลี่ยนแปลงอย่างเห็นได้ชัดค่ะ
พี่เออยากบอกอะไรกับคนที่ยังไม่รู้จักพระเจ้าไหมคะว่าพระเจ้าเนี่ยทำให้ชีวิตของเราเรียบง่ายได้ยังไง
ง่ายมากเลยค่ะคือเราสามารถเปิดใจง่ายๆต้อนรับพระองค์เพราะว่าเรารู้ว่าพระเจ้าเนี่ยสร้างเราใช่ไหมคะให้มีร่างกายจิตและวิญญาณเรามีวิญญาณเพื่อติดต่อพระเจ้าเป็นความอิ่มหนำที่แท้จริงให้กับเราเราเมื่อก่อนอาจจะพยายามหาบางสิ่งบางอย่างมาเติมเต็มเราแต่ว่าสุดท้ายแล้วเราก็ ท้อแท้แล้วก็ผิดหวังไม่ได้อิ่มใจอย่างที่เราคิดแต่ว่าเมื่อเรามีพระเจ้าเนี่ย เราแค่ ร้องโอ้องค์พระเยซูเจ้าโอ้องค์พระเยซูเจ้าพระองค์ก็เข้าสู่ภายในวิญญาณเราอะเป็นชีวิตเป็นทุกสิ่งเป็นชีวิตที่มีความชื่นชมยินดีแล้วก็มีความสุขทุกวันไม่ต้องไปพยายามทำอะไรด้วยกำลังของเราแต่ว่าเราพึ่งพิงพระเจ้าในทุกเรื่องเราก็มีความสุขได้ก็ขอบคุณพระเจ้าค่ะอาเมน